ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะฮะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับกับการทำคลิป แบบสุ่มกิจกรรมใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็ ที่จริงแบบผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็อยู่นะครับผมอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ป่วยไม่ได้หายไปไหนนะก็เล่นเกมทุกวันนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็คลิปดองก็มีไว้แบบเยอะนะผมก็ไม่ได้ลงนะครับก็ ขี้เกียจนะครับแค่นี้แหละ อ่ะแต่ก็มันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับไปดูกันเลยนะฮะมันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อปั่นไวไฟคูณร้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นชุดใหม่นะครับมันก็จะเป็นชุดเอ่อไอ มันชื่อว่าชุดอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะครับขอเรียกว่าชุดนินจาก็แล้วกันนะครับก็ อ่ะมันก็จะมีเราหมุนแบบกดแบบหนึ่งครั้งสามสิบเก้าเพชรแล้วก็กดแบบห้าครั้ง เก้าสิบแปดเพชรนะครับให้มันลดราคาหรือเปล่าครั้งแรกก็น่าจะลดราคาอยู่นะครับถ้ากดครั้งต่อไปก็ น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับก็อ่ะถ้าของรางวัลใหญ่นะครับก็จะมีเป็นชุดนี้นะครับไอชุดนินจาตัวนี้ อ่ะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ รางวัลรองลงมาก็จะเป็นเอ่อทรงผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นทรงผมของเซตนินจานั่นแหละแต่มันจะย้อมแมวเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ของอื่นๆภายในกิจกรรมนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็ให้พวก ของเกลือทั้งหลายแหล่นะฮะ อ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เพชรนะครับก็ มาดูกันนะครับว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับมันจะหมดกี่เพชรนะก็เพื่อนผมนะ ผมเห็นแบบมันสุ่มไปนะก็ มันหมดไปไม่เยอะนะมันหมดไปแค่นิดเดียวแล้วมันก็ได้มานะครับได้ชุดซ้ำมาด้วยนะได้มาสองเซต ก็หมดไปแบบไม่ถึงพันเพชรนะครับก็มาดูกันนะฮะว่าของผมเนี่ย มันจะดวงดีเหมือนเพื่อนผมหรือเปล่านะหรือว่า หรือว่าแบบจะต้องได้แบบกินแกลบนะครับก็มาดูกันเลยนะครับมาเดี๋ยวก็สุ่มไปเลยนะครับห้าครั้งเก้าสิบแปดเพชรมา กดไปเลยเออเดี๋ยวเราขอใส่จิ๊บก่อนนะครับยังไม่ได้ใส่จิ๊บเออไม่ต้องใส่แล้วไม่กดแม่งเลยนะ โอ้โหได้ทรงผมแล้วนะครับนี่ทรงผมออกแล้วนะ โอเคนะฮะทรงผมออกแล้ว อ่ะต่อไปโอ้โหก็ตามนี้นะครับผมก็โอเคนะก็ครั้งแรกก็ได้ทรงผมมาแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ของรางวัลใหญ่นะครับเหลือแค่ชุดไอแพ็คอันนี้นะครับอ่านไม่ออกนะครับว่ามันชื่ออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองใส่ชิปดูบ้างนะครับอ่ะมา refresh กด refresh ไป refresh มันใช้ครั้งละเก้าเพชรนะครับ อ่ะลองใส่ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่โอกาสจะได้เท่าไหร่โอ้โหโอกาสน้อยนะครับโอกาสน้อยก็ผมขอ refresh ใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ โอกาสน้อยนะแบบมันก็ เอ้ยโอกาสปานกลางนะครับอันนี้ปานกลางนะอ่ะ ก็กดไปเลยนะครับโอกาสปานกลางนี่ก็ มันจะได้หรือเปล่านะครับมากดไปเลยมา มาโหไม่ได้นะครับได้ skin หมามานะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดใส่ชิปใหม่นะครับอ่ะกด refresh ไป ขอโอกาสมากโอ้โหโอกาสน้อยอีกแล้วนะฮะขอโอกาสมากมาหน่อยนะโอกาสมากอะมาหน่อย อ่ะ โอกาสมากโอ้โหโอกาสน้อยอีกแล้ว refresh ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้โอกาสมากกับปานกลางนะครับผมถึงจะกดสุ่มนะ
Okay.
อ่ะก็ยังโอกาสน้อยอยู่นะครับ อ่ะโอกาสปานกลางแล้วนะครับก็มาลองกดกันดูนะครับว่ามันจะได้ชุดหรือเปล่านะอ่ะปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับ มาขอชุดออกชุด โอ้โหได้ไอวอลมานะจะเอามาทำไมไอวอลเนี่ย โอ้ไม่ต้องการนะครับต้องการแค่ชุดอย่างเดียวนะตอนนี้ ก็ ก็ยังโอกาสน้อยอยู่นะครับก็กด refresh ไปเรื่อยๆโอ้โห นี่มันเริ่มแบบ refresh ครั้งละสิบเก้าเพชรแล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้แบบมันเป็นแบบโอกาสมากหรอหรือยังไง อ่ะลองกดไปดูโอ้โหได้ skin มีดมานะ คิดว่าชุดออกนะเมื่อกี้ อ่ะก็กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้โอกาสมากนะ อ่ะ โอกาสโอ้โหโอกาสน้อยนะครับ มันแทบจะไม่ได้เลยนะเนี่ยโอกาสมากเลย อ่ะกด refresh ไป เอากดสิ เออผมลืมกดใส่นี่ว่าโอ้โหกด refresh ไปมันเสียเพชรฟรีเลยนะ อ่ะ refresh ต่อไปนะครับก็ยังโอกาสน้อยอยู่นะ โอ้โหโอกาสปานกลางนะครับมาขอกดแบบ ธรรมดาดูนะครับเผื่อมันจะได้นะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันได้นะครับทุกคน เฮ้ยผมกดผมกดสุ่มแบบหนึ่งครั้งนะเมื่อกี้แบบโอกาสออกมันก็ปานกลางนะครับก็มันไม่ได้เป็นโอกาสมากนะ เออแต่ชุดก็ออกแล้วนะครับ อ่ะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทางด้านของชุด อ่ะไม่ออกนะครับแค่นี้ นะครับซึ่งผมก็ หมดไปแบบไม่เยอะนะซึ่งผมก็ได้มาแบบหลายอย่างเลยนะครับก็ได้มาเป็นทรงผมไอวอลแล้วก็มีดหัวตัดนะครับแล้วก็ได้มาเป็นของรางวัลใหญ่เป็นชุดเซตนินจาตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะแต่ไอพวกของพวกนี้ผมก็มีหมดแล้วนะครับไอพวกมีดแล้วก็ไอวอลอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้ได้เพื่อนๆก่อนนะครับว่าทั้งหมดผมเสียไปเท่าไหร่นะครับก็โอเคนะครับผมก็ได้สรุปเพชรมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะผมก็หมดเพชรไปรวมๆนะครับประมาณเก้าร้อยกว่าเพชร ประมาณเก้าร้อย แปดร้อยเพชรนะครับก็ประมาณนี้นะผมก็แบบ ไม่ได้นับแบบแน่นอนนะครับก็กะเอาโดยประมาณนะก็ประมาณเก้าร้อยกว่าเพชรนะครับผมหมดไปนะ อ่ะแล้วก็มาดูกันเลยนะครับชุดที่ผมได้มานะก็จะเป็น อ่ะก็จะเป็นชุด อ่ะก็จะเป็นชุดตัวนี้นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นชุดนินจาตัวนี้นะที่ผมสุ่มได้มาเมื่อกี้ อ่ะแล้วก็มาเปิดใช้งานทันทีกันเลยนะครับมากดเปิดไปเลย มาอ่ะสวมใส่ทันทีไปเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ไอ้พวกกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับที่ได้มาจากกิจกรรมนะก็ แบบ ขอเปิดไปเลยละกันนะครับมามันจะได้ถาวรหรือเปล่าโอ้โหสามวัน มา ขอเปิดไป มับ โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่ะโอ้โหคิดว่าถาวรนะครับเมื่อกี้ก็อ่ะนี่นะครับผมไอ้ทรงผมย้อมแมวมันนะครับที่ผมได้มาเมื่อกี้นะจากกิจกรรมนะครับก็จะเป็นทรงผมอันนี้นะ นี่ก็จะเป็นมันก็เป็นทรงผมแบบเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นทรงผม แยกนะครับมันก็ย้อมแมวนะอันนี้อ่ะก็เป็นสีน้ำเงินนะครับก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอันนี้ แล้วก็แบบดั้งเดิมของมันนะครับจะเป็นสีขาวๆนะผมชอบแบบดั้งเดิมมากกว่านะครับ อ่ะ ก็ในทางด้านของเสื้อมันนะครับเสื้อมันก็ สามารถซ่อนกระเป๋าได้หรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับเสื้อมันก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับ นี่ก็ จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับชุดนินจานะ อ่ะนี่นะครับชุดเมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับชุดนี้ก็เท่ มากนะครับผมก็ชอบมากๆเลยนะชุดนี้ อ่ะก็ แต่ทางด้านของทรงผมนะครับก็จะเป็นทรงผมแบบ จะเป็นแบบทรงผมแบบ ยังไงวะมันจะเป็นแบบทรงผมแบบยาวไปยังเออยังไงไม่รู้ผมขอไม่พูดละกันนะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แล้วก็ผ้าปิดปากนะครับผมผ้าปิดปากก็จะเป็นผ้าปิดปากสีแดงนะครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบแมสปิดจมูกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสื้อก็จะเป็นแบบเสื้อเออยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ข้างหลังไอ้ตรงสีแดงๆนะครับมันก็จะมี เอฟเฟกต์แบบ มันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับมันก็ไม่ได้เป็นลายเฉยๆนะ อ่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ อ่ะแล้วก็ตรงหน้าหน้าอกของมันนะครับก็จะเป็น รอยสักผมขอเรียกว่ารอยสักก็แล้วกันนะครับมันก็จะเรืองแสงอยู่แบบ ยังไงไม่รู้นะมันก็ มันก็เป็นเอฟเฟกต์แบบเออยังไงไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับสรุปนี่คือแบบผมรีวิวอะไรของผมวะเนี่ย อ่ะแล้วก็กางเกงนะครับกางเกงก็จะเป็นกางเกงเอ่อสีดำๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็รีวิวแบบมั่วซั่วนะครับมั่วซั่วนะ แล้วก็รองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้าทรงแบบธรรมดา นะครับรองเท้าก็ ไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับก็ผมมองว่ามันเฉยๆนะ แต่ในทางด้านของทรงผมผ้าปิดปากเสื้อกางเกงมันผมมองว่ามันเท่นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง อ่านี่นะครับแล้วก็ทรงผมอันนี้นะนี่เมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็เหมือนกันเลยนะครับแต่มันแค่ เป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินกับสีขาวนะมันก็แบบแบบดั้งเดิมกับย้อมแมวนะครับซึ่งผมมองว่าแบบดั้งเดิมมันสวยกว่านะครับก็ แต่แบบย้อมแมวเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับถ้าว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้นะอาจจะแบบลงคลิปน้อยๆหน่อยนะครับก็หลายๆวันอาจจะลงสักทีนะแต่ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ